สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด แอนดริว แพนเค้กจับคู่ไล่ล่าผ่านเสียง ใน VOICE ซีรีส์รีเมคเวอร์ชั่นไทย เตรียมจับตาเคมีทางการแสดงของพระเอกนางเอกตัวท็อป ที่โคจรมาเจอกันเป็นครั้งแรก ของแอนดริว เกร็กสันและแพนเค้ก เขมนิจ จามิกร ในซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวน ที่รีเมคจากซีรีส์เกาหลีเรื่องดัง อย่างเรื่อง VOICE จากค่าย ทู ซี เจ ที่เพิ่งบวงสรวงเปิดกล้องไปหมาดๆ จากความโด่งดังของซีรีส์เกาหลี VOICE ที่ออกอากาศเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นำแสดงโดย จางฮยอก คิมแจอุก อีฮานา ได้เสียงตอบรับอย่างท่วมท้นในเรื่องของความเข้มข้น ของเรื่องราวการสืบสวนสอบสวนชวนลุ้นระทึกตลอดเรื่อง โดยซีรีส์เรื่อง VOICE เวอร์ชั่นไทย เป็นเรื่องราวของสองตำรวจหนุ่มสาว อารันและไอริน ที่ต้องมาร่วมมือกันเพื่อไล่ล่าฆาตกรที่พรากชีวิตคนที่พวกเขารัก โดยมีความสามารถพิเศษทางการได้ยินเสียงต่างๆ ของฝ่ายหญิงเป็นตัวช่วย ในเรื่องนี้แอนดริวรับบทเป็นอารัน ตำรวจสายสืบฝีมือดี ยศร้อยตำรวจโท แต่ในคืนวันหนึ่งขณะที่เขาออกปฏิบัติหน้าที่ ภรรยาของเขาก็ได้ถูกฆ่าตายอย่างโหดร้าย โดยฝีมือของฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตรายหนึ่ง หลังจากนั้นชีวิตของเขาก็แย่ลง เขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหวัง ว่าเขาไม่สามารถที่จะปกป้องภรรยาของเขาได้ เขาจึงตามหาฆาตกรที่ฆ่าภรรยาอย่างลับๆ โดยมีผู้ช่วยคือไอริน รับบทโดยแพนเค้ก ผู้ที่ทำงานในศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน และมีความสามารถพิเศษทางการได้ยินเสียงต่างๆ ตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุในวัยเด็ก เธอเป็นผู้เดียวที่ได้ยินเสียงฆาตกรตัวจริง ที่ฆ่าพ่อของเธอและภรรยาของอารัน ซีรีส์เรื่อง VOICE เวอร์ชั่นไทย มีกำหนดออกอากาศช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใครที่ชอบความตื่นเต้นลุ้นระทึก ก็รอติดตามได้ทางช่อง ทู โฟร์ ยู ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ